โหชิงช้าสวรรค์ครับเนี่ยเราก็หมุนอย่างเงี้ยครับ <laughs> เขาจะใช้คนครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรครับ นี่ครับ มีแม่ค้าออกมาขายผักครับ นี่ลูกนกพิราบครับเขาขายกัน อันนี้ก็คือขนมครับนี่ รถม้าสแตนเลสนะครับเนี่ย สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะพามาดูครับแหล่งท่องเที่ยวของบังคลาเทศนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเรียกว่า rajuk นะครับ ก็อยู่ในอุตระในเมืองธากาบังคลาเทศนะครับ ก็ใกล้ๆกับแคมป์ของเรานี่แหละครับ ก็วันนี้ผมจะพามาดูครับว่าวัยรุ่นเนี่ยครับเขาชอบมาเที่ยวที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าตรงนี้มีอะไรครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นสะพานนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับวัยรุ่นเขาก็จะมาชอบมาถ่ายรูปอะไรเล่นแถวนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยครับบางคนก็ขึ้นไปบนนู้นเลยครับเนี่ย ขึ้นไปถ่ายรูปเล่นอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็แถวนี้มันจะเป็นแหล่งที่ วัยรุ่นเขาชอบพาสาวมาออกเดทอะไรประมาณนั้นครับแถวนี้ นี่ครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นอาคารนะครับที่เขาจะสร้างเมืองใหม่นะครับ ตรงนี้จะเรียกว่า rajuk นะครับ นะครับก็ยังมีคนเลี้ยงวัวเลยครับตรงนี้มันจะเป็นย่านชานเมืองนะครับ นี่ครับวัยรุ่นเขาก็จะมาเที่ยวเล่นอะไรกันแถวนี้ครับ เนี่ยครับมาเต้นออกทำ TikTok อะไรกันนะครับตรงนี้ เนี่ยครับบรรยากาศมันก็จะเป็นแบบกึ่งธรรมชาตินะครับ ตรงนี้ เป็นสถานที่ที่พักผ่อนที่แบบหนุ่มสาวกันพากันมาจีบกันแถวนี้ครับ ออกเดทกันครับ นี่ครับก็มาถ่ายรูปออกเดทกันอะไรประมาณนั้นครับ ในช่วง ปลายฝนนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นทุ่งดอกหญ้านะครับ แต่ตอนนี้มันโรยไปหมดแล้ว มันจะเป็นดอกหญ้าเหมือนดอกหญ้าหางกระรอกครับเขาก็จะมาถ่ายรูปกับพวก ดอกหญ้านะครับแถวนี้จะฮิตมากครับเป็นแหล่งหนึ่งนะครับที่วัยรุ่นของ บังคลาเทศนะครับ ในเมืองธากาเนี่ยจะต้องมาเที่ยวครับ ตรงนี้ นี่ครับคนก็ เยอะมากครับ ยิ่งค่ำนี้แถวนี้คนจะเยอะครับ นี่ครับแล้วก็จะมีเรือครับเรือให้เช่าครับเรือคล้ายๆเรือเป็ดบ้านเรานะครับ
1 hour 200.
นี่ครับ วิวก็จะสวยครับเนี่ยอยู่ข้างตึกเลยครับเนี่ย นะครับก็มี สาวๆมาถ่ายรูปนะครับมีขาย มุง เรียกว่าเป็นหมวกต้นไม้นะครับเนี่ยหมวกดอกไม้นะครับ นี่ครับ มีใส่โชว์ด้วย นี่ครับ เป็นอาหาร street food ก็มีครับเนี่ย <laughs> นี่ครับก็มีพวกร้าน ขายถั่วนะครับแล้วก็เป็นพวกร้านไอติมครับ นี่ครับร้านขายถั่ว นะครับร้านไอศครีมก็มีครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ครับตรงนี้ร้านชาครับ ไปไหนก็ต้องเจอครับเนี่ยร้านชา นะครับเขาก็จะขายชากันแบบนี้ครับเนี่ย นะครับ ชาก็ตกแก้วหนึ่งก็10 ทากาครับตกเป็นเงินไทยก็ประมาณ4 บาทนะครับ ครับมีอาหารแบบขบเคี้ยวนะครับเนี่ยกินกับ ชาอะไรประมาณนั้น <laughs> ครับก็ว่าอัธยาศัยครับวัยรุ่นบังคลาเทศนะครับเนี่ย ฮัลโหล <laughs> พุสก้าอ๋อ อันนี้ครับเขาจะเรียกว่าพุสก้านะครับ นี่ครับเขาขายพุสก้ากันครับเนี่ยมันจะเป็น ครับเป็นลูกแบบนี้ครับนี่ ร้านพุสก้านะครับ นี่มันจะมีเครื่องเล่นนะครับ เป็นของ เหมือนเขา ประดิษฐ์เองครับเป็น handmade ครับเรือไวกิ้งครับอะไรประมาณนั้น นี่ครับก็จะมีเรือไวกิ้งนะครับ โหชิงช้าสวรรค์ครับเนี่ย นี่ครับเขาก็ประดิษฐ์เองครับจาก ไม้ไผ่แล้วก็เหล็กอะไรประมาณนั้นครับประมาณนี้ครับ นี่ เขาก็หมุนอย่างเงี้ยครับ <laughs> เขาจะใช้คนครับไม่ได้ใช้เครื่องจักรอะไรครับ ครับใช้คนถ่วงแล้วก็หมุน อะไรประมาณนั้นครับ นี่ครับอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็น่าสนุกดีนะครับ นี่ครับฝั่งนี้เป็นม้าหมุนครับนี่ไว้ให้เด็กๆเล่นครับ นี่ครับ นี่ครับวันหยุดของบังคลาเทศก็ ประมาณนี้นะครับเขาก็มาเที่ยวพักผ่อนกันอะไรแบบนี้ครับ นี่ครับ ครับ ก็มีหนุ่มๆสาวๆครับมาออกเดทกันครับ นี่ครับก็มีคนมาขอถ่ายรูปครับนี่ ครับ <laughs> นี่ครับช่างภาพครับ นี่ครับก็ มาถ่ายรูปกับผมนะครับนี่ <laughs> โอเค thank you bye ก็ตรงนี้ก็ ยิ่งตอนเย็นครับคนก็เริ่มคึกคืนนะครับ นี่ครับ เอามาถ่ายรูป ลงเฟซเล่น TikTok อะไรครับประมาณนี้
Yeah.
อ๋อ YouTube
Yes, YouTube.
yes
Mine.
นี่เขาก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับนี่
Bangladesh and Joshi Braj.
โอเค good นะ good
Thank you.
นะครับเขาน่าจะได้โล่แล้วครับคนนี้ ก็ทำ YouTube เหมือนกันครับ ยูทูบเบอร์ของบังคลาเทศเนี่ย ก็จุดตรงนี้มันจะเป็นตลาดเป็น local market นะครับก็เป็นตลาดพื้นเมืองของชาวบังคลาเทศนะครับเดี๋ยวเราไปดูครับตรงนี้มันจะมีอะไรครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น เหมือนคล้ายๆกับตลาดนัดนะครับเป็นตลาดแบบ local market นะครับก็คือตลาดพื้นเมืองนะครับของชาวบังคลาเทศนะครับ นะครับเขาก็ เที่ยวเสร็จนะครับเขาก็จะมาแวะซื้อของกินอะไรประมาณนี้ครับตรงนี้ นี่ครับ อันนี้เป็นร้าน ขาย สมุดมั้งครับเนี่ย นี่ครับ ก็เป็นเหมือนตลาดนัดยามเย็นนะครับของชาวบังคลาเทศนะครับ ซึ่งวันนี้มันตรงกับวันหยุดนะครับเขาก็ ออกมากันเยอะครับวันนี้ นี่ครับ มีแม่ค้าออกมาขายผักครับ นี่ครับนานๆจะเห็นแม่ค้านะครับออกมาขายผักกันครับ นี่ครับ ก็เป็นผักพื้นเมืองนะครับน่าจะปลูกแถวๆนี้ครับแล้วก็ถึงเวลาวันหยุดนะครับเขาก็จะออกมาขายกันนะครับ ครับก็มีผักมากมายนะครับเนี่ย นี่ครับก็เป็น วิถีชาวบ้าน อย่างหนึ่งนะครับที่เขา อาศัยอยู่บริเวณนี้ครับ นี่ครับก็มี นี่ครับฝรั่งครับ ครับมีฝรั่งมีมะละกอครับเนี่ย กล้วยก็มีครับ เนี่ยฝั่งนี้มีปลาครับ เขาก็ มีปลาขายด้วยครับ ครับปลาเนื้ออ่อนก็มีครับ
দাম না করে কিনতে পারবেন স্যার? কত হলে পছন্দ হয়
วันนี้เป็นปลาดุกครับเนี่ย
স্যার? কত হলে পছন্দ হয়? 650। কত?
เนี่ยครับมีเป็ดมีไก่ครับขายด้วยครับ โอ้ฝั่งนี้เป็นนกพิราบครับเนี่ย โอ้โห นี่ลูกนกพิราบครับเขาขายกัน ก็นกพิราบที่นี่เป็นที่นิยมครับของชาวบังคลาเทศแล้วก็อินเดียนะครับ วันนี้จะลำบากนิดนึงนะครับเพราะผมไม่มีไกด์มานะครับ เพราะวันนี้เป็นวันหยุดครับแล้วก็ ไกด์ของเราหยุดครับวันนี้ นี่อันนี้ก็คือขนมครับนี่ ครับทำ ใหม่ๆแล้วครับ นี่ครับลูกค้าก็เยอะครับ นี่ครับ ก็นานๆทีจะเห็นแม่ค้านะครับออกมาขายของครับ นี่ครับก็ตลาดนี้ตลาดแรกนะครับที่ว่า แม่ค้าออกมาขายของเยอะครับ นี่นะครับตรงนี้มันก็จะเป็นหน้างานเก่าของเรานะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสะพานครับที่ ทีมงานผมมาสร้างไว้นะครับเนี่ยสะพานตรงนี้ครับ นี่ครับตรงนี้ก็ เขาก็นิยมมาเที่ยวเหมือนกันครับตรงนี้ นะครับมีรถม้าด้วยครับ นี่ครับบังคลาเทศครับไม่ได้ธรรมดานะครับมีรถม้าสแตนเลสนะครับเนี่ย นี่ครับ นี่ครับรถม้า <laughs> ก็มี ผู้คนสนใจเยอะนะครับที่บังคลาเทศนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยครับเนี่ย This one mango อ๋ออันนี้จะเป็น เหมือน มะม่วงกวนครับเนี่ย นะครับ มีด้วยครับบังคลาเทศก็คล้ายๆกับไทยนะครับ นี่ครับมีถั่วมี อะไรต่างๆ โช
ওটা পাল্লাটা শো করেন, পুরানা আমলের পাল্লা।
ว์มี อันนี้นี่จะเป็นตาชั่งครับนี่ตาชั่งถั่วนี่ครับนี่ครับตาชั่งโบราณครับ นี่ครับที่เขาจะเทส น้ำหนักกันครับนี่บ้านเราก็หายากแล้วครับตาชั่งแบบนี้ครับแต่ว่าที่นี่ก็ยังใช้อยู่ครับ นี่ครับร้านชาก็ มีเป็นหย่อมๆครับ นี่ครับก็มี คนเขาชอบมาเที่ยวเยอะครับตรงนี้ นะครับตรงข้างๆนี้ก็จะเป็น ร้านฟุสก้านะครับนะครับ ก็มีคนแบบมานั่ง ชมวิวกันนะครับนี่ครับนี่ครับสั่งฟุสก้าเสร็จปุ๊บก็จะมานั่งกินกัน ตรงข้างทางนะครับนี่ครับ นี่ครับร้านฟุสก้า เดี๋ยวว่างๆเราจะพามาชิมนะครับนี่ครับเขาก็จัดแบบนี้ครับ นี่ครับน่ากินเหมือนกันนะครับฟุสก้า ฝั่งนี้ครับเป็นเรือเป็ดครับนี่ครับ ก็ มีคนก็เช่าปั่นกันอะไรประมาณนี้ครับ พาสาวมาปั่นได้นะครับ <laughs> นี่ครับติดรถไฟฟ้านี่สวยแล้วตรงนี้ นี่ฝั่งนี้ก็เป็นชิงช้าสวรรค์ครับบังคลาเทศ <laughs> แปลกดีครับ โอ้อันนี้จะใช้เป็นไม้ครับไม่ได้ใช้เป็นเหล็กเหมือนอันแรกนะครับ จะใช้เป็นไม้หมดเลยครับ แปลกดีครับ ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันครับก็เคยเห็นที่บังคลาเทศนี่แหละครับที่เขาเล่นแบบนี้ครับ นี่อันนี้ก็เป็นร้านยิงปืนครับนี่ ยิงปืนเอาตุ๊กตาอะไรประมาณนั้นครับคล้ายๆบ้านเรา ครับ <laughs> เด็กชอบครับ ม้าหมุน <laughs> ก็เครื่องเล่นที่นี่ก็ส่วนมากที่ผมเห็นวันนี้ก็ส่วนมากเขาจะทำเองนะครับ ก็เป็นแบบ บังคลาเทศเขาประดิษฐ์เองครับ ก็บรรยากาศสถานที่ท่องเที่ยวบังคลาเทศก็จะเป็นแบบนี้ครับใกล้เมืองธากานะครับ ตรงนี้มันก็อยู่ไม่ไกลจากในเมืองธากานะครับออกมานิดเดียวครับเป็นชานเมืองนะครับก็อยู่ย่านอุตระนะครับ ก็ใครอยู่แถวนี้ก็ลองมาเที่ยวกันดูนะครับ ผมก็มาแวะซื้อเบเกอรี่นะครับนี่ครับก็ได้ ขนมปังมานะครับนี่ครับร้านนี้ นะครับร้านนี้ก็จะเป็นร้านของคนจีนนะครับ ที่เขามาเปิดที่ใน ย่านอุตระนะครับนี่เป็นร้านประจำครับ ขนมก็ใช้ได้แล้วร้านนี้ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตลาดยามเย็นครับ เดี๋ยวเอานี้ให้คนขับครับอันนี้ this one for you โอเค อันนี้ one คลิปนะคลิปครับ ก็เราก็ ซื้อขนมให้คนขับนะครับนี่ เราได้กินเขาก็ต้องได้กินด้วยครับ โอเค ตรงนี้ครับมันจะเป็นตลาดยามเย็นนะครับของย่านอุตระนะครับ เดี๋ยวเรามาซื้อส้มกันครับ นี่ครับฝั่งนี้ก็จะมีผลไม้ขายครับ นี่ครับมีผลไม้ขายเยอะเลยครับ And this one how much per kilo?
220 fixed.
276.
20 20.
220 2 kilo.
2 KG দেন। পলি তো নেন, পলি তো নেন।
นะครับส้มนี้ก็จะมาจากจีนนะครับเนี่ยเขาก็ อร่อยครับแบบนี้ มาลองมากินบ่อยครับ นี่ครับก็มี นี่องุ่นครับองุ่นแดงครับ นี่ก็เป็น อินทผลัมครับอันนี้เม็ดเล็กอันนี้เม็ดใหญ่ครับเนี่ย ครับก็จะแบ่งเกรดกันครับ ก็ตามราคาครับ โลละ220ครับ220ทากานะครับ ต่อ1 กิโล สำหรับวันนี้ก็ได้เห็น สถานที่ท่องเที่ยวของบังคลาเทศนะครับว่าเขาก็ท่องเที่ยวกันอาศัยอยู่กันแบบ บ้านๆนะครับเขาก็มีความสุขดีนะครับมันก็ไม่ได้แบบเลิศหรูอะไรมากมายนะครับชาวบังคลาเทศเขาก็อยู่กันแบบสบายๆนะครับ ถ้าท่านใดชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ